นักมวยเขมรยินดีต้อนรับอองตวน สู่กัมพูชา หลังโพสต์ชมกระแส กุน ขแมร์ แก้ว รำจง นักมวยดังเขมร โพสต์ยินดีต้อนรับอองตวน ปินโต สู่ประเทศกัมพูชาเสมอ หลังโพสต์ชมกระแส มวยกุน ขแมร์ จากกรณีที่อองตวน ปินโต อดีตนักชกมวยไทย ที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นพิธีกรในสนามมวย ได้โพสต์ข้อความ ช่วงนี้มวย กุน ขแมร์ คนดูเยอะมากๆกระแสมาแรงจริงๆทำคนกัมพูชารวมถึงสื่อดังของประเทศกัมพูชาโพสต์ยกย่องอองตวน เป็นจำนวนมาก เพราะมีความคิดที่ต่างกับชาวไทยส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบ เนื่องจากทางกัมพูชาได้นำมาบรรจุ มวยกุน ขแมร์ ในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม แทนที่ มวยไทย ขณะที่ทางด้านฟากฝั่งแฟนมวยชาวไทยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถล่มอองตวน อย่างหนัก โดยมีหนึ่งคอมเมนต์ที่ระบุว่าว่า ทราบว่าคุณมีเชื้อเขมร แต่คุณมาทำมาหากินในไทย ที่คุณกำลังทำน่ะ มันเป็นสิ่งน่ารังเกียจนะ ผิดหวังในตัวคุณจริง ก่อนที่อองตวนจะก็เข้ามาโพสต์ตอบกลับ ระบุว่า อันนี้คือคุณกำลังรังเกียจ เหยียด คนที่มีเชื้อสายเขมรแล้วทำงานในไทยหรอครับ โลกนี้แม้ว่าจะมาจากประเทศอะไรสามารถทำงานได้ทุกที่ถ้าหากเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คุณไม่ต้องผิดหวังในตัวคนอื่นหรอกครับ คุณลองปรับมุมมองความคิดไปในเชิงบวกดูนะครับ ผมโตมาในประเทศไทยและมวยไทยคือทั้งชีวิตของผม ซึ่งต่อมาก็มีทั้งแฟนมวยไทยและคนกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ก่อนที่เจ้าตัวได้ตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าวในที่สุดอย่างไรก็ตามทางด้าน แก้ว รำจง นักมวยชาวกัมพูชา เจ้าของฉายาเสือร้ายแห่งพระตะบอง ได้โพสต์เฟซบุ๊กคลีโอรำชอนกล่าวถึงอองตวน ปินโต โดยระบุว่า ยินดีต้อนรับคุณเสมอ และสนับสนุนคุณ คุณคือเพื่อนของฉัน